สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรชวดนะครับ ประจำช่วงครึ่งปีแรกปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ภาพรวมนะฮะถือว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตนะครับ ที่ต้องนะวางแผนชีวิตให้ดีๆนะครับ ในหลักโหราศาสตร์นะครับ ถือว่าช่วงประมาณสักต้นปีนะฮะตั้งแต่ช่วงมกราคมจนถึงช่วงเมษายนนะครับ จะวางแผนทำอะไรนะครับผมมีความโดดเด่นนะฮะมากเป็นที่สุดครับ แต่สมมุติว่าถ้าเลยหลังจากช่วงพฤษภาจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงละวางนะครับ อย่าเพิ่งไปทำอะไรผีผามนะครับ อาจจะก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาได้ครับผมตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นปูพื้นนะฮะเรื่อง ยาก ในช่วงก่อนหน้ากลับกลายเป็นเรื่องง่าย มีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจะหยิบจะจับอะไรนะฮะก็มีความโดดเด่นในช่วง สี่ เดือนแรกของช่วงครึ่งปีแรกปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับไปในเรื่องของการงานครับ ในภาพรวมนะฮะถือว่าตำแหน่งเรื่องของการงานนะครับ อาจจะมีมุมขัดแย้งนะฮะกันบ้าง ยุ้มหยิมจุกจิกกับเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นตั้งใจนะครับผมที่จะแก้ไขนะครับ ต้องการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้องค์กรนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ คุณสามารถที่จะจัดแจงจัดการปัญหาให้ผ่านพ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ และประการสำคัญครับ ตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจาในสิ่งต่างๆนะครับ พอเข้าช่วงนะฮะต้นนะฮะต้นปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ อะไรที่รู้สึกว่าดีเลย์ล่าช้าคุยแล้วมันไม่ลงตัวนะครับ มุมในเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะครับ ที่มันบกพร่องที่มันมีปัญหานะครับ มันก็มีเหตุนะฮะพลวะปัจจัยที่สามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาต่างๆเหล่านั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนใครนะฮะที่ต้องการในเรื่องเกี่ยวข้องกับโอกาสนะครับ โอกาสเรื่องของการเริ่มต้น โอกาสในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานใหม่ๆนะครับ ให้ทำนะฮะที่อาจารย์บอกครับ สี่ เดือนแรกนะฮะมกราจนถึงช่วงเมษายนนะครับ จะได้คำตอบจะได้ผลสำเร็จที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับ เรื่องเงินล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ภาพรวมเรื่องของการงานนะฮะค่อนข้างที่จะโอเคครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับเงินทองมันก็มีเหตุที่จะดีตามไปด้วย แต่ตรงจุดนี้นะครับมันเป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของรายได้นะฮะที่มีเข้ามานะฮะเป็นกอบเป็นกำครับเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ แต่มุมเรื่องของ เครดิตนะฮะเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับ ยังมีมุมที่ใช้จ่ายนะเกินตัวได้ ตรงจุดนี้ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดหนึ่งนะครับ บางคนนั้นนะฮะอาจจะเอาเงินอนาคตมาใช้นะครับ เช่นเรื่องของการกู้เงินนะครับ เอาบัตรเครดิตนะฮะเอามาหมุนเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ตรงจุดนี้ต้อง ลดนะฮะกิเลสนะฮะในจิตใจนะฮะของตัวเอง มากๆนะครับ และพยายามนะฮะจัดแจงจัดการในเรื่องเกี่ยวข้องกับหนี้สินที่มีก่อนหน้านี้ไปก่อนนะฮะจะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับ ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการหมุนเงินไม่ทัน การที่จะมีปัญหาทางด้านการเงินในช่วงนะครึ่งปีแรกนะครับผมจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่จะต้องเตือนให้ฟังในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ เรื่องของนะฮะความรักนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะฮะข้อจุกจิกอาจจะมีบ้างนะครับ ในภาพรวมแล้วเนี่ยดาวนะฮะตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งคู่ของคุณนะฮะนักษัตริย์นี้นะครับ มันมีเหตุที่จะเจอเจอคู่นะชอบบังคับให้ทำนั่นทำนู่นทำนี่หรือ control คุณนะครับ ถ้าคุณนั้นเป็นพวกที่ชอบ ในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตามตรงจุดนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่สมมติว่าอาจารย์นะหนูไม่ชอบเลยนะที่คู่ชอบชอบบังคับขู่เข็นหนูนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เดี๋ยววางแผนวางกรอบวางกติกาให้หนูเนี่ย มันมีมุมของความอะไรฮะอึดอัดนะเกิดขึ้นได้ในช่วงครึ่งปีแรกครับผมตรงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะอะไรที่ไม่ชอบนะก็บอกกล่าวมันไปเลย อาจจะต้องทะเลาะกันบ้างจุกจิกกันบ้าง แต่ว่ามันสบายใจเรานี่คือสิ่งที่จะแนะนำตรงจุดนี้นะครับ ส่วนคนโสดนะครับมีสิทธิ์ที่จะหายโสดหรือเปล่านะถ้าตั้งใจนะครับเปิดใจนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องความรักนะครับ สามารถที่จะนะลืมเลือนนะฮะความโสดสละโสดได้นะครับผมในช่วงนะฮะปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนนะครับ แต่นี่คือโดยภาพรวมนะครับ ใครที่อยากที่จะปรึกษาอาจารย์นั้นเป็นการส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ได้ที่ไหนครับ นี่ครับ at sign นะฮะ horomaster นะฮะมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ